มาแข่งกันเร็วแข่งกับลุงเต่าเร็ว
ตอนย้ายมา
ลุงเต่าไปก่อนแล้วนะ ไปไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาเร็ว เร็วเอี้ยวตัวไปไปหาม่อนไป เอี้ยวไปหาม่อน เอาลุงเต่านี้ไป เอี้ยวไป ข้าวหอมชอบมามี่โปโก <laughs> ข้าวหอมชอบมามี่โปโก
เลี้ยวได้เลี้ยวได้แล้วเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเอี้ยวตัวแล้ว
เลี้ยวเลี้ยว
โอ้ ห้าเดือนครึ่งนะคะของข้าวหอม
เอาหนีหนูทำไม
ข้าวหอมชอบมามี่โปโก ตามมาหันมานี่นี่
เดี๋ยวให้เขาเล่นก่อน
เอาหันมาก่อนแม่นึง ครั้งอีกครั้งหนึ่ง ข้าวหอมเอี้ยวตัวมาอีกลูกเร็ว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 
อ่ะให้เล่นแล้ว
มาเอาให้เล่นอีกครั้งหนึ่งเร็ว อีกครั้งหนึ่งข้าวหอม ให้เขาเอี้ยวเอง ข้าวหอม น่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เร็วเร็วมาเร็วเร็วมา ข้าวหอมชอบมามี่โปโกะ ข้าวหอม ข้าวหอมชอบมามี่โปโกะ
โอ้โห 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 โอ้โห
ข้าวหอมชอบมามี่โปโกะเอ้ยอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง อีกนิดนึงเอาปรบมือให้หน่อยตบมือให้หนูหน่อย